คุณมีหน้าที่ทำให้แฟนหลงคารม แต่คุณไม่มีหน้าที่ไปหลงคารมใครนะครับ แยกให้ออกนะครับ เรามีหน้าที่ทำให้เขาหลงคารมของเรา แต่เราไม่มีหน้าที่ไปหลงคารมของใคร มีคนถามครูคมเยอะมากเลยครับว่า ครูคมคะเนี่ยเขาพูดแบบนี้เขาจะพูดจริงหรือเปล่าเขาพูดแบบนี้มัน เขาหลอกเราหรือเปล่าเขาพูดแบบนี้เนี่ยเชื่อได้หรือเปล่า นั่นก็เลยครับคุณกำลังทำตัวเองเป็นเหยื่อครับ คุณกำลังหลงคารมของอีกฝ่าย เรามีหน้าที่ทำให้อีกฝ่ายหลงคารมไม่ใช่เราไปหลงคารมของอีกฝ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการทำให้คนหลงคารมของเราเนี่ยครับ วิธีการทำให้คนหลงคารมของเราเนี่ยครับ คุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ สมองจะเกิดการ trust ความปลอดภัยเท่านั้น หมายความว่าคนจะหลงคารมของคุณเนี่ยเป็นเพราะคุณทำให้สมองของเขารู้สึกปลอดภัย trust แปลว่าอะไรครับแปลว่าเชื่อแปลว่าเชื่อง แปลว่าไว้ใจ เพราะเนี่ยคนจะหลงคารมของเราเนี่ย คือคุณต้องเริ่มจากการทำให้สมองมันมีความเชื่องมันมีความไว้เนื้อเชื่อใจ มีคนหลายคนนะครับทำตัวเป็น คาสโนวาหรือคาสโนวี นะครับแล้วก็มักจะใช้มุกแบบเสียวๆนะครับมุก วิธีการที่ ใช้คำนำหน้าว่าอะไรเหรอนะครับนางหรือนางฟ้าต่างๆพวกนี้ครับไม่ได้ผลครับ นะครับพูดแบบติดตลกได้แต่ใช้กับชีวิตจริงไม่ได้ครับเพราะชีวิตจริงคือคนจะหลงคารมของเราก็ต่อเมื่อเราทำให้สมองของเขารู้สึกว่าปลอดภัยเวลาคุยกับเรา แล้วอะไรล่ะ คำไหนล่ะทำให้สมองรู้สึกปลอดภัย แล้วคนหลงคารมครับ ฉันสังเกตเห็นจุดๆๆมีอะไรให้ฉันช่วยไหม ใช้คำนี้นะแล้วคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากคุยกับคุณจังเลย ใช้คำว่าฉันสังเกตเห็นจุดๆๆมีอะไรให้ฉันช่วยไหม ยกตัวอย่างเช่น ช่วงนี้ฉันรู้สึกว่าคุณเครียดฉันผิดปกติ คุณมีอะไรให้ฉันช่วยไหม คนจะยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ย เราเป็นคนใส่ใจคุณแค่ใช้สองประโยคนี้ฉันสังเกตเห็นจุดๆๆมีอะไรให้ฉันช่วยไหม ไม่ใช่ถามว่าทำไมช่วงนี้คุณถึงไม่โทรหาฉันเลยทำไมช่วงนี้คุณถึงรับสายฉันช้าจังเลยทำไมช่วงนี้คุณถึงเปลี่ยนไปทำไมช่วงนี้คุณถึงไม่เหมือนเดิม แต่ให้ใช้ว่า ฉันสังเกตเห็นว่าช่วงนี้คุณมียุ่งอยู่กับงาน มีอะไรให้ฉันช่วยไหม ยังจะดีกว่าครับ และจะทำให้คนรู้สึกว่า เราใส่ใจเรา take care ความรู้สึกมันทำให้คนรู้สึกว่า คือมันไม่มองว่าเราเป็นคนผิดอะเวลาที่คุณใช้คำพูดแบบนี้ ฉันสังเกตเห็นยกอย่างเช่น เทคนิคนี้ใช้กับลูกน้องก็ได้นะครับลูกน้องคุณมาทำงานสายเนี่ยแทนที่จะบอกเนี่ยทำไมถึงมาทำงานสาย คุณเนี่ยมาทำงานสายแต่เวลาฉันจ่ายเงินฉันจ่ายเต็มนะ กลายเป็นว่าลูกน้องเกลียดขี้หน้าด้วยซ้ำไปแต่บอกว่า พี่สังเกตเห็นว่าน้องเนี่ยมาทำงานช่วงนี้สายมีอะไรให้พี่ช่วยไหมหรือที่บ้านมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ความหมายเดียวกัน คือใจความสำคัญจริงคือเราต้องการให้เขา มาทำงานตรงเวลา แต่พูดคนละแบบผลลัพธ์คนละแบบเลยครับ นะครับเพราะงั้นเนี่ยอยากให้ใครหลงคารมให้ใช้คำพูดประโยคนี้ ฉันสังเกตเห็นว่าเนี่ยคุณเนี่ย ช่วงนี้นอนดึกจังเลย มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่า ฉันสังเกตเห็นว่าช่วงนี้คุณเครียด มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่าฉันสังเกตว่าเนี่ยช่วงนี้ฉันเห็นว่าคุณค่อนข้างมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องต่างๆมีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่ามันทำให้เกิดอะไรขึ้นครับมันทำให้สมองของอีกฝ่ายมีความ trust ครับมันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าอยู่ใกล้เราแล้วมันมีความปลอดภัย คนจะหลงคารมใครก็ต่อเมื่อเริ่มต้นจากความปลอดภัย คนเราจะไม่หลงคารมใครก็ต่อเมื่อคนคนนั้น พูดที่เล่นที่จริงพูดหยอกล้อต่างๆพวกนี้คนเขาไม่เชื่อ แต่คนจะเชื่อก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าคุยกับเราแล้วเขารู้สึกว่ามันมีความปลอดภัย ข้อที่หนึ่งคุณต้องพูดให้ติดปากคำนี้ ฉันสังเกตเห็น มีอะไรให้ฉันช่วยไหม มันจะทำให้คน trust กับมันทำให้คนรู้สึกว่าปลอดภัยมันทำให้คนรู้สึกดีมันทำให้คนรู้สึกว่าเราใส่ใจมันทำให้คนรู้สึกว่าเรา take care แค่คำพูดสองคำแต่มันทำให้อีกฝ่ายตีความ ว่าเราดีต่อชีวิตของเขามหาศาลนะครับไม่ใช่พูดแบบนกแก้วนกขุนทองทำไมไม่โทรมาทำไมไม่รับสายทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ผลนะครับ
วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ 7,590 บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขังคุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้990 บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง7ท่านสุดท้ายเท่านั้นคุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ LINE แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ